สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรายังอยู่ที่จังหวัดชิงะค่ะ ตอนนี้ปารีสกำลังจะพาทุกคนไปเที่ยวถ้ำญี่ปุ่นจ้า ถ้ำลมคาวาจิ อยู่ที่เมืองคาวาจิ อำเภอทากะ จังหวัดชิงะค่ะ เป็นถ้ำหินปูนที่ถือว่ายาวที่สุดอันดับต้นๆของญี่ปุ่นเลย เพราะว่ายาวมากกว่า 7 กิโลเมตรค่ะ แต่ว่าทางถ้ำอนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้าไปได้แค่ประมาณ 200 เมตรค่ะ ตอนนี้เราจอดรถเสร็จแล้วนะคะกำลังจะเดินไปถ้ำนะคะ ดูสิแม่น้ำน้ำน้อยเชียวแต่ว่าน้ำใสแจ๋วเลยอะ่ะ <laughs> เห็นพื้นน้ำเลยค่ะ อันนี้ก็ ดูสิคะเป็นที่จอดรถ ของหมู่บ้านแถวๆนี้ คนเต็มไปหมดเลย เดินต่อจ้ะ ใสนะ ได้ตั๋วแล้วจ้าใบละ500 เยนในการเข้าถ้ำนะคะ มีชั้น2ชั้นไหนชั้นนู่นชั้นนี่ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันจ้า โอ้น้ำตกค่ะ ผจญภัยธรรมชาติของญี่ปุ่น <laughs> มีทางเดินเล็กๆให้เราค่อยๆเดินไปนะคะ ให้ถ้าเดินเหนื่อยก็ให้จินตนาการว่าประหนึ่งว่าตัวเองเป็น นางแบบที่กำลังเดินอยู่บนแคทวอล์กแล้วกันค่ะ
หอมไหม พาเดินมาเล่นน้ำก็ได้เล่นน้ำนะ
ทุกคนดูสิมันจะมีมอสที่ขึ้นอยู่ตรงบนหินด้วย มันสวยจังเลยอ่ะ นึกถึงภาคเหนือของไทยเลยไหมประมาณนี้แหละเนาะ อันนี้ป้ายเขาบอกว่าอย่าเก็บหินอย่าเก็บอะไรกลับบ้านนะ มันเป็นของธรรมชาตินะจ๊ะ เขาบอกว่าให้ระวังนะเวลาขึ้นบันไดนะคะ ค่อยๆเดินแล้วก็จับราวบันไดดีกว่า เพราะมันเสียวนะเพื่อนดูดิ สวยไหมอ่ะ วิวธรรมชาติ มันก็สูงเหมือนกันนะเอาจริง พักก่อนให้เขาไปก่อน เหนื่อย ทุกคนยังไม่ได้ขึ้นมา จุดสูงสุดนะแต่ขอพักก่อนตอนนี้หัวใจเต้นแบบ ตึกตักตึกตัก ขึ้นมาจนถึงตรงที่คิดว่าเป็นถ้ำแล้วล่ะก็มีป้ายห้ามสูบบุหรี่ แล้วก็ ทางลงไปข้างในนะคะ โอ้ my god เอา โอเค ปาริสจะระวังนะคะ ข้างในถ้ำมันเย็นๆมากเลยอะทุกคน ก็แน่นอนนะเนาะอยู่บนภูเขา อากาศมันก็เย็นๆหน่อย อย่ามีงูนะ โอเค มีความเปียกๆที่พื้น ใช่ มีความลื่นๆด้วย เดี๋ยวก่อนนะ บ้าจัง ก็ค่อนข้างเป็นทางที่แคบ ก็จะต้องแบบว่า ระวังหัว แล้วก็ ค่อยๆแลกเปลี่ยนทางกันไป เราควรจะเลสตรงไหนไหมเนี่ย เอ้า จะไปหยุดตรงนี้แล้วกัน โอเค โอเค ไอโดโซ ไอ้ยา Oh my god ทุกคน this is a big cave นะ ใหญ่เชียวละ ดูดิ เห็นไหม โอเค มีคนต่อข้างหลังปารีสอยู่ ปารีสก็จะต้องลงไปก่อน มันมีหลายชั้นมากเลยอะทุกคนถ้ำเนี่ย มันมีชั้น2อีกนะ ขึ้นไปอ่ะเดี๋ยวดู ฝูงชน เฮ้ย แต่ปารีสมีเวลาไม่เยอะอะนะคะ เอาว่าเห็นคร่าวๆแค่นี้แล้วกันนะคะวันนี้ ไปแล้ว เนี่ยค่ะทางขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งชั้น2นะคะ แล้วก็ที่ปารีสมานะคะ มาทางนู้น ทางขวา นี่ ลงมาทางนี้เมื่อกี้ที่ทุกคนเห็น แล้วก็เดินมาฟุ๊บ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  ค่ะเพื่อนๆก็ปารีสก็ลงมาจาก ถ้ำแล้วนะคะ ก็คือถ้ำชื่อว่าเดี๋ยวนะคะจำไม่ได้ <laughs> คาวาจิโนะ คาซาอานะ คาซาอานะภาษาญี่ปุ่นแปลว่าถ้ำนะคะ แสดงว่าถ้ำนี้ชื่อคาวาจินะคะ อยู่ที่จังหวัด Shiga ค่ะ โอเค ข้างในถ้ำเป็นยังไงกันบ้าง คล้ายๆถ้ำที่ไทยไหมเอ่ย <laughs> เพื่อนๆชอบไหม <laughs> บาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ